มื้อนี้มีเรื่องมาเว้าสู่ฟังพี่น้อง ความลับความลับ ฟังแล้วก็เงียบไปเด้อ <laughs> ห้ามไปบอกไผเนาะ ไอ้ตามที่ข้อยเห็นกระดูกกันนะพี่น้อง อยู่ฝั่งทางพุ่น ข้อยบ่ฮู้ว่าเป็นหยังมันคือเริ่มเห็นมาเรื่อยๆเนาะ เริ่มเห็นมาเรื่อยๆ อ่ามื้อนี้ไปเฮ็ดสวนน่ะนะพี่น้องก็ขุดเจอ ก็ขุดเจอกระดูกอีก แต่แต่ว่า แต่ว่ามันบ่ได้เป็นบ่ได้เป็นแบบยาวๆนะ เป็นชิ้นเป็นเศษนะ เพราะว่าเราอยู่เราอยู่ใกล้โบสถ์เก่านะพี่น้องเราอยู่ใกล้โบสถ์เก่าบัดนี้ที่หม้องบ้านข้อยเนี่ย ก็เว้าแล้วเว้าอีกเนาะว่ามันเป็นที่ของโบสถ์แล้วบัดนี้หม้องสงสัยมันสิเป็นหลุมฝังศพเก่าเขาก็ขุเอ่อเอาขน เอาขนแบบว่ากระดูกกระหยังออก แต่ว่ามันเอาออกบ่เบิดน่ะนะมันก็มีบางส่วนที่มันยังหลงเหลืออยู่จั่งซี้นะข้อยก็เลย อั่นไปเห็นนะมื้อนี้ ไปเห็นอยู่อยู่ในสวนพี่น้อง อยู่สวนหลังบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านอยู่สวนหน้าบ้าน ก็เลยก็เลยว่าบ่ปากหรอกเดี๋ยวเขาสิมาขุดอั่นขุด เดี๋ยวเขาสิมาขุดสวน <laughs> ก็เลยบ่ได้บอกไผนะพี่น้องเนาะบัดนี้อั่นข้อยมาสังเกตเบิ่งเนาะตอนที่ข้อยมาอยู่บ้านนี่ใหม่ๆนะพี่น้องที่ย้ายมาอยู่บ้านนี่ใหม่ๆอะสิเห็นอิหยังแปลกๆที่ข้อยเว้าสู่ฟังเนาะทั้งเรื่องฝันแหน่ทั้งเรื่อง ทั้งเรื่องแบบเห็นอิหยังแปลกๆคือจั่งกุญแจจั่งซี้นะกุญแจมันขยับบ่แม่นขยับค่อยๆเดะแบบขยับ ติงน้องแนงน้องแนงแบบแรงเลยเนาะแล้วก็หลายๆอย่างพี่น้องทั้งน้ำเปิดเองเอยจั่งซี้นะน้ำเปิดเองเลยเดะพี่น้องเห็นคาตา เห็นสองคนนำบ่ได้เห็นคนเดียว <laughs> เห็นสองคน เห็นสองคนนำไอ้น้ำเปิดเองน่ะเนาะแล้วก็ไอ้ต้นไม้มันกระดุกกระดิกเอง กระดุกกระดิกเองบ่มีอิหยังบ่มีอิหยังซี้นะแบบติงคล้ายๆคนเอาเอามือมาปัดมาหยังจั่งซี้นะพี่น้องแบบติงแบบหั้นนะบ่แม่นติงแบบใบไม้ปลิวจั่งซี้นะพี่น้องบ่แม่นบ่แม่นติงแบบใบไม้ปลิวนะติงแบบคือจะเอาคนเอามือมาปัดหรืออิหยังไปถูกมันจั่งซี้นะเออหลายๆอย่างเนาะบัดนี้ช่วงหลังๆมาปีที่แล้วนี่ ปีที่แล้วนี่กับปีนี้ข้อยข้อยก็สวดสวดมนต์พี่น้องสวดมนต์นั่งสมาธิเริ่ม แต่ก่อนนี่ข้อยก็ฟังฟังธรรมะนะฟังแบบเป็นแบบฟังฟังมาโดนแล้วนะฟังธรรมะแต่ว่าไอ้พวกนั่งสมาธิอิหยังนี่ข้อยข้อยยังบ่ได้เริ่มว่าซั่นซะข้อยมาเริ่มหว่างเข้าพรรษาปีที่แล้วนี่พี่น้อง เข้าพรรษาปีที่แล้วหรือปีก่อนนี่ล่ะรู้สึกว่า เข้าพรรษา เออ เข้าพรรษาปีได้ปีกว่าๆว่าซั่นซะพี่น้องข้อยนั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์นั่งสมาธิแต่ก่อนนี่ก็แค่ฟังฟังพระเทศน์พระหยังจั่งซี้นะฟังไอ้พระพุทธเจ้าเทศน์บ่แม่นพระเทศน์ธรรมดาพระพุทธเจ้าเทศน์เป็นพระไตรปิฎกที่เขาเอามาอ่านน่ะนะพี่น้องบัดนี้อันละข้อยก็เลยพอมาฮอดจุดหนึ่งเราก็อยากปฏิบัติว่าซั่นซะ ก็เลยมานั่งสมาธิก็บ่ได้นั่งโดนหลวงหลายดอกพี่น้องก็นั่งอ่าสิบนาทียี่สิบนาทีแล้วแต่มื้อเนาะช่วงนี้ ไปตลาดนัดก็บ่ค่อยได้นั่งโดนปานใดเนาะยังนั่งสิบนาทีจังซี่ก็ไอ้เวียกมันหลายพี่น้องเวียกมันหลายลางมื้อก็เวียกหลายแฮงว่าซั่นซะพี่น้องคันสมมุติว่าได้ไปตลาด car boot sale เนี่ยเมื่อวานนี่ก็ไปเบิดมื้อ ไป ไปตั้งแต่อั่นไปส่งแมทธิวกลับมาฮอดบ้าน สามโมงครึ่ง สามโมงครึ่งไปช้อปปิ้งกลับมาบ้านสามโมงครึ่งก็เฮ็ดกับข้าว เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ลูกให้อิหยังกว่าสิแล้วก็เกือบสี่สามทุ่ม สามทุ่มก็เกือบแล้วนะพี่น้องมื้อนี้ก็ ซักผ้าบัดนี้บ่ได้ซักผ้ามาตั้งแต่อันไป car boot sale ไปอันอัน antique ตั้งแต่อาทิตย์ก่อนบ่ได้ซักผ้ามาซักผ้าเมื่อวานมื้อนี้ แบบ อลังการแฮงนะงาน <laughs> งานอลังการแฮงนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ข้อยก็บ่ได้ไอ้บ่ได้ โหลดวิดีโอดอกก็สิเป็นของมื้ออื่นพุ่นละของ ของมื้ออื่นก็เป็นวันวันพุธพี่น้องวันพุธก็สิไป car boot sale อีก ไปส่งแมทธิวกลับมาก็สิกินข้าวกินน้ำดอกก็สิไปอีกนะไป car boot sale อยู่ทอกซี่ มื้ออื่นเดี๋ยวเขาเปิดอยู่ทอกซี่เป็นมื้อแรกพ่อน้องเจสสิก้า เราบ่ได้ไปขายของอยู่อ่าโดนคาสเตอร์เพราะว่าเขายังบ่เปิด ไอ้ตลาดน่ะเขาเปิดแล้วแต่ว่า มันสิมีสองส่วนน่ะนะบ่ฮู้ว่าเขาแบ่งกันจั่งใดเนาะอีกส่วนหนึ่งเขาไปแล้ว แต่ว่าไอ้ไอ้ส่วนของพ่อน้องเจสสิก้านี่เขาเขายังบ่ได้ให้เปิดนะเขายังบ่ได้ให้เขาเขาไปขายว่าซั่นซะก็เลยสิไปอาทิตย์หน้า อาทิตย์อาทิตย์นี้บ่ได้ไปกะ ก็เลยได้ไปอันทอกซี่นะพี่น้องไปทอกซี่วันพฤหัสว่าสิไปขายตลาดนัดอยู่เนเวิร์กเนาะอ่าบัดนี้ก็วันศุกร์ก็ไปขายอยู่เรดฟอร์ด วันอาทิตย์ก็สิไป อ่ายอร์กเนาะวันวันเสาร์เอ้ยวันวันเสาร์ก็สิไปยอร์กวันอาทิตย์ก็สิไปแฮมเวลเนาะพี่น้อง กะแบบที่ไปจอรองเท้าตั้งแต่นี้ไปมีท่านผู้ชมว่าโอ้ยไปอยู่อังกฤษผิวดีเนาะผิวดีพี่น้องมันบ่ได้ถูกแดดจักเทื่อนะเป็นวันนี้ถูกแดดมื้อแรกนี่นะสิใส่ไอ้แดงอองตองหลังจากหันแล้วก็สิดำพี่น้องถ้าสมมุติว่าผิวข่อยคล้ำลงบ่ต้องสงสัยดอกแดดประเทศอังกฤษแห้งขนาดเนาะขนาดข่อยใส่แหวนข่อยใส่แหวนไปมื้อแรกไปยอร์กมือมือมือไปยอร์กนะไปขายของข่อยถอดแหวนออกมองมองเป็นแหวนน่ะ เป็นห้อยสีขาวนะพี่น้องมองวงแหวนน่ะนะมันก็เป็นสีขาวเนื้อเฮามันก็เป็นสีแบบเข้มเข้มขึ้นนะนะแบบแดดอยู่นี่มันสิแห้งขนาด แต่ว่ามันบ่รู้สึกว่ามันแดดแห้งปานใดเพราะว่า อากาศมันหนาวอะนะพี่น้องมันก็เลยบ่ค่อยรู้นะ หั่นล่ะก็มีเรื่องมาเว้าสู่ฟังจังซี่ล่ะก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้เด็กน้อยอิหยังซี้ล่ะพี่น้องวุ่นวายส่ายโคงยามมื้อแลงมา บรรยากาศในมื้อแลงเห็นหน้าข่อยแนวเด้อท่านผู้ชมสิคิดฮอดเนาะ